เป๊กกี้ศรีธัญญาเปิดสาเหตุเลิกสามีเด็กฐากูรเรื่องเดียวที่ยอมไม่ได้ ต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนๆใจหายไปตามๆกันค่ะหลังเป๊กกี้ศรีธัญญากับฐากูรได้ออกมาประกาศปิดฉากรักเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและบรรดาแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจทั้งคู่กันอย่างล้นหลามล่าสุดสาวเป๊กกี้ได้ออกรายการคุยแซ่บโชว์เปิดใจที่แรกเคลียร์สาเหตุเลิกที่เข้าใจผิดกันทั้งประเทศชีวิตตอนนี้เป็นไงค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละจุดเป๊กสะเทือนใจตรงที่เปิดไปในโซเชียลเลิกกันเพราะเรื่องเงินแน่ๆเลยอันนี้ต้องอธิบายก่อนนะเราแฟร์มากเรื่องเงินไม่ได้เลิกกันเพราะเรื่องเงินไม่ซีเรียสเลยเรื่องเงินแต่บางคอมเมนต์บอกว่าสมน้ำหน้าก็สะเทือนใจนิดนึงบางคอมเมนต์หลายคนบอกว่าตอนคบกันบอกว่าดีนักดีนะเป๊กขอพูดก่อนเลยนะว่ารู้สึกดีนะเวลาที่เราคบกับใครสักคนหนึ่งและเราพูดแต่ในแง่ดีของเขาไม่ได้พูดในข้อเสียของเขาเลยจนมาถึงตอนนี้ที่เลิกกันไปแล้วเรายังไม่ได้พูดข้อเสียของเขาเลยเป๊กว่ามันเป็นเรื่องที่ดีแต่วันนี้ที่ออกมาพูดเพราะมันมีความเสียหายที่เกิดขึ้นแต่เขาดีหรือไม่ดีหรือเรื่องที่เลิกกันเพราะอะไร เป๊กยังไม่ได้พูดเลยนะยังไม่ได้ออกมาจากปากสักคำเลยและถ้าเอาเรื่องเสียหายของเขามาพูดเป๊กแค่รู้สึกว่าคนคนนั้นเป็นยังไงก่อนเป๊กไม่อยากเป็นคนแบบนั้นเสียดายเวลาไหมเอาจริงๆตั้งแต่ปีแรกจนถึงก่อนแต่งงานในทุกโมเมนต์มันดีเขาดีเขาน่ารักเขาเป็นคนที่ดีจริงๆแต่มาช่วงหลังแต่งงานแล้วหลายคนคงคิดว่าแต่งงานแล้วเหมือนละครจบแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ได้แต่ยิ่งแต่งงานแล้วยิ่งต้องประคับประคองชีวิตคู่ให้มันดีขึ้นไปอีกการแต่งงานไม่ใช่เหมือนในละครจบนะ มันแค่เพิ่งเริ่มต้นไม่เสียดายเวลาเรื่องราวดีๆมันยังมีอยู่ในความทรงจำและเป๊กขอบอกไว้ก่อนว่าที่หลายๆคนบอกว่าเขาไปปั่นจักรยานหรือเปล่ามันดีลกันตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมมันก็เริ่มต้นมาจากการปั่นจักรยานนั่นแหละยอมรับแต่เราก็ปรับจูนกันมาสักระยะหนึ่งแล้วและบอกว่าเรื่องเงินไม่ใช่เรื่องการปั่นจักรยานมันก็ไม่ใช่เป๊กบอกเลยว่ามันมีไม่กี่เรื่องที่ผู้หญิงยอมไม่ได้และเป๊กเองก็ยอมไม่ได้เหมือนกัน